อ้าวรับไปสิ เธอต้องกินทุกครั้งหลังจากมีอะไรกับตาเดี่ยว
กินทำไมกันคะ หนูปล่อยตามธรรมชาติกันอยู่แล้ว
นั่นสิครับ ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ครับแม่
จำเป็นสิลูกเพื่อป้องกันการตั้งท้อง และแม่ขอสั่งห้าม ไม่ให้ลูกจดทะเบียนสมรสจนกว่าจะครบหนึ่งปี
แม่
อะไรกันคะ ทำไมต้องมาตั้งกฎบ้าๆบอๆแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวลูก ที่แม่ตั้งกฎแบบนี้เพราะแม่อยากรู้ว่าเจ้าสาวของลูกมีนิสัยเหมือนที่แม่รู้มาหรือเปล่า ทำตามที่แม่ขอเถอะนะลูก
บีมไม่ยอมนะ ทำไมคุณแม่ต้องทำแบบนี้กับบีมด้วย
เออแม่ครับ
หยุดเลยตาเดียว เอาเป็นว่า ถ้าเธอไม่ทำตามกฎที่ฉันบอก เธอก็ไม่ต้องมาเป็นสะใภ้บ้านนี้
แม่ เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ เดี๋ยวบีมอยากมีลูกแล้ว เดี๋ยวอยากมีลูกกับบีมไหม
อยากสิครับ เดี๋ยวอยากมีเจ้าตัวน้อยมาวิ่งเล่นในบ้านเหมือนกัน
แล้วทำไมแม่เดี่ยวต้องคอยให้บีมกินยาด้วย แม่เขารังเกียจบีมขนาดนั้นเลยเหรอ เขาไม่อยากมีหลานเหรอเดี่ยว
เอาน่าบีม อดทนหน่อยนะ แค่ปีเดียวเอง
อืม ก็ได้ คุณแม่คะ ทำอะไรอยู่เหรอคะ
ก็กำลังดูโฉนดที่ดินอยู่นะสิ
โห ของใครเหรอคะ
มันคือโฉนดของหลานฉัน ฉันจะยกให้หลานฉันทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
ถ้าฉันมีลูกของทั้งหมดตรงนี้มันก็ต้องเป็นของฉัน
บีม
อ้าวเดียว อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ กินยาหรือยังบีม
เออ
ว่าไงบีม กินยาหรือยัง
กินแล้ว ทำไมหรอ
ไหนดูซิ ตัวหอมหรือยัง
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
แหมยังมาถามอีก กินเยอะๆนะบีม ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย
ขอบคุณค่ะ
บีม เป็นอะไร
เออ
บีม บีม
ท้องแล้ว ฉันท้องแล้ว สมบัติทั้งหมดจะต้องเป็นของลูกฉันคนเดียวเท่านั้น เดียว แม่
อ้าวบีม มีอะไรเหรอบีม
บีมมีข่าวดีจะมาบอกค่ะ
ข่าวดีอะไรเหรอ
คือ บีมท้อง
เธอจะท้องได้ยังไงในเมื่อฉันให้เธอกินยาทุกวัน
เอ่อคือ หนูคงจะลืมกินไปวันหนึ่งแน่ๆเลยค่ะถึงได้พลาดแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกยังไง สักวันหนึ่งก็ต้องมีลูกอยู่ดี เนื้อเดียว
เออ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ
อะไรเหรอคะคุณแม่
ลูกในท้องของเธอ มันไม่ใช่ลูกตาเดียว
จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะคะถ้าหนูไม่ได้ท้องกับเดี่ยวแล้วหนูจะท้องกับใคร
บีม คุณท้องกับผมไม่ได้หรอก เพราะผม เป็นหมัน
เป็นหมัน
ใช่ ผมไปผูกหมัน ก่อนที่เราจะแต่งงานกันหนึ่งวัน
หมัน หมัน มันอาจจะหลุดก็ได้นะคะเดี่ยว
มันไม่หลุดหรอก เพราะฉัน เพิ่งพาตาเดี่ยวไปตรวจมาเมื่อวาน มันมันยังอยู่ดี
ติดเดียว
นั่นก็หมายความว่า เด็กในท้อง ไม่ใช่ลูกของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่อธิบายก่อน
ไม่ต้อง คุณมีลูกกับชู้ เพราะฉะนั้น พาลูกในท้องของเธอ ไปหาพ่อของเขาเถอะ
เดี๋ยว ไม่นะเดี๋ยว ไม่
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวบีมขอโทษบีมผิดไปแล้วให้โอกาสบีมเถอะนะ
ออกไป
เดี๋ยว
ไปสิ
ไปก็ได้ ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยฉันแล้วทีนี้ฉันจะไปอยู่ที่ไหนดีเนี่ย
เดี๋ยวทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เงินเป็นล้านใครก็จะไม่อยากได้ละหยก
แล้วเดี๋ยวจะทิ้งหยกไปเหรอเงินมันสำคัญกว่าหยกเหรอเดี๋ยว
เออใช่ เงินมันสำคัญกับชีวิตฉันมากกว่าเธอซะอีกจำไว้ด้วย ต่อจากนี้ เราเลิกกันนะหยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นอะไรของมันทำไมถึงทำแบบนี้
ไม่ต้องไปเสียดายผู้ชายคนนั้นหรอกหยก ที่เดี่ยวเขากล้าทำร้ายจิตใจเธอ ก็เพราะว่าเดี่ยวเขามีชู้
ชู้ แล้วผู้จัดการรู้ได้ยังไงคะ
เอาเป็นว่าฉันรู้มาก็แล้วกัน ถึงฉันจะเป็นผู้จัดการ แต่ฉันก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยลูกน้อง อะไรที่มันไม่ถูกต้อง ฉันก็ไม่เห็นด้วย
งั้น ที่ผู้จัดการให้เล่นเกมนี้ก็เพราะว่ารู้อยู่แล้วเหรอคะว่าเดี๋ยวเขาจะเลือกอะไร
ใช่ ที่ฉันให้เล่นเกมนี้ ก็เพราะว่าฉันอยากให้หยกเขาหลุดพ้นจากผู้ชายเจ้าชู้คนนั้น
ขอบคุณผู้จัดการมากนะคะ ที่ทำให้ฉันตาสว่าง
ไม่เป็นไร ส่วนเดี่ยว ยังไงเขาก็ต้องถูกลงโทษด้วยการไล่ออกแน่นอน
ดีเลยค่ะ คนผิดศีลแล้วทำแบบนั้นต้องโดนลงโทษไซเข็ด
นี่ที่สั่งไว้อะได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
ขอบใจ
แล้วที่บริษัทเป็นไงบ้างครับผู้จัดการ
อืม ก็ดีนะเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าอย่างนั้น ผมขึ้นไปเตรียมที่นอนก่อนนะครับ
จ้า
เออ นี่หยก วันนี้ฉันยังไม่เห็นเดี่ยวมันมาทำงานเลย สงสัยมันจะโดนไล่ออกจริงๆแล้วแหละ
สมน้ำหน้าคนแบบนั้นโดนไล่ออกไปซะได้ก็ดี
แต่ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าเดี่ยวมันจะเป็นคนแบบนั้น
ฉันก็เหมือนกัน ตอนคบกับหยกก็รักกันดีแท้ๆ ไม่น่าทำแบบนี้เลย
เอออยู่ตรงหัวเตียงนั่นแหละหาดีๆก่อนเดียว
พวกแก ได้ยินเหมือนฉันใช่ไหม
ได้ยิน นี่ผู้จัดการเขาคุยกับเดี่ยวอยู่เหรอ
แถมคุยเหมือนอยู่บ้านเดียวกันด้วย อย่าบอกนะว่า คนที่เป็นชู้ของเดี่ยว ก็คือผู้จัดการนี่แหละ
ต้องใช่แน่ๆเลย
รวมหัวกันหลอกฉันเหรอ แบบนี้ ต้องไปจับให้ได้แบบคาหนังคาเขา
เอ๊ะ ใครมา ลูกหมู หยก ปีเตอร์ พวกเธอสามคนมาทำอะไรที่บ้านฉันเนี่ย
ทำมาเป็นคนดีช่วยเหลือที่ไหนได้ผู้จัดการนั่นแหละที่เป็นคนหักหลังฉัน
อะไรเนี่ยหยก เธอพูดอะไรของเธอ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
เฮ้ย หยกหยกก่อนสิ ลูกหมู สวยแล้ว เฮ้ย
ยก พวกเธอ
เดี๋ยว ทำไมเดี่ยวถึงมาอยู่ที่นี่
นี่นายนอกใจหยกเขาจริงๆเหรอเดี่ยว
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการกล้าทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
เออ พวกเธอ นี่มันไม่มีอะไรอย่างที่พวกเธอคิดเลยนะ
เออใช่ ใจเย็นก่อนนะโยก
จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะเดี่ยว เดี่ยวมาอยู่บ้านผู้หญิงคนอื่นนะ ไหนจะเรื่องเกมนั้นอีก เดี่ยวทำทั้งหมดนี่เพื่อจะไปอยู่กับผู้จัดการใช่ไหม
โยก ฉันยืนยันได้เลยนะ ว่าฉันกับเดี่ยว ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าเจ้านายกับลูกน้อง ให้ฉันได้อธิบายสักครั้งเถอะนะ
หลักฐานชัดขนาดนี้ ผู้จัดการยังจะกล้าแก้ตัวอีกเหรอคะ
ผมเสียใจจริงๆครับที่เคยนับถือผู้จัดการ
นี่พวกเธอ พอเถอะ หยก เขาผิดเองแหละ เขาเป็นคนขอให้ผู้จัดการทำแบบนี้เอง อย่าไปโกรธผู้จัดการเขาเลย
ขอให้ทำ หมายความว่ายังไงเดี่ยว
เข้ามาได้เลย
ผู้จัดการครับ
อ้าวเดียว ว่าไงมีอะไร
คือผม มีเรื่องให้ผู้จัดการช่วยนะครับ
เรื่องอะไรล่ะ
คือ
ฮะ จะให้ฉันทำแบบนั้นจริงๆเหรอ
จริงครับ ผมขอร้องเถอะนะครับ ถือซะว่าช่วยผมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะลาออก
แล้วเธอแน่ใจเหรอ ว่าหยกเขาจะโอเค
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมรู้แค่ว่า ผมรักเขามาก ผมอยากให้เขา ได้ไปมีครอบครัวตามที่เขาวาดฝันไว้ แค่เขามีความสุข ผมก็มีความสุขแล้วครับ
ถ้านายตัดสินใจแล้ว ฉันก็จะช่วย
ขอบคุณมากๆเลยครับผู้จัดการ
ส่วนช่วงที่นายลาออกไป ถ้ายังไม่มีงานทำก็ไปช่วยดูแลบ้านให้ฉันก่อนนะ มีข้าวมีน้ำให้กิน มีที่นอนให้
ขอบคุณมากๆเลยครับผู้จัดการขอบคุณจริงๆครับ
อืมไม่เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยวทำแบบนั้นไปทำไม
เพราะว่าเขาเพิ่งรู้ ว่าเขาเป็นหมัน มีลูกไม่ได้ เขากลัวว่า จะทำให้ความฝันของหยก ต้องพังลง
เดี่ยว ความฝันของหยกคือการมีครอบครัวก็จริง แต่ครอบครัวของหยกมันก็ต้องมีเดี่ยวนะ
หยก เขาขอโทษนะ ที่ทำอะไรไม่ปรึกษาหยกก่อน เลยทำให้หยกต้องเสียใจ
ไม่เป็นไร เรามาเริ่มกันใหม่นะเดี่ยว ต่อให้เรามีลูกไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร แค่เราสองคนได้อยู่ด้วยกัน ก็มีความสุขแล้ว
ทีนี้พวกเธอสองคนก็เข้าใจกันสักทีนะ
เออ พวกเราสองคนก็ต้องขอโทษผู้จัดการด้วยนะคะ ที่พูดไม่ดีใส่ค่ะ
พวกเราเข้าใจผิด เอาแต่โกรธ ไม่ยอมฟังอะไรเลย ผู้จัดการอย่าโกรธพวกเราเลยนะครับ
ฉันไม่โกรธพวกเธอหรอก ฉันเข้าใจ
หนูเองก็ต้องขอโทษ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการมากๆเลยนะคะ ถ้าผู้จัดการไม่ช่วยเดี่ยวเอาไว้ ป่านนี้ เดี่ยวก็คงจะเล่ร่อนไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร ฉันต้องคอยช่วยเหลือลูกน้องทุกคนอยู่แล้วนี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน